สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Hengjear Gaming ครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Pet Simulator X นั่นเองนะผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ Pet Simulator ก็อัปเดตแล้วนั่นเองนะครับผมก็ จะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยครับ และก็จะสงสัยนะครับว่าทำไมทุกคลิป ผมเปิดในอ่าโลกปกติแล้วทำไมวันนี้ถึงมาเปิดใน Hardcore นะครับก็เพราะว่าอัปเดตใหม่มีความเกี่ยวข้องกับ Hardcore นั่นเอง ซึ่งเมื่อทุกคนมาที่ Fantasy World เนี่ยนะครับแล้วก็มาตรงประตูลับตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับประตูลับถ้ำตรงนี้ เมื่อทุกคนเข้ามานะครับทุกคนเจอกับอ่า แมวตรงนี้ครับแล้วก็มีเรืองแสงเนาะ ซึ่งแมวตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มโอกาสการออก Shiny นะครับสัตว์เลี้ยง Shiny ซึ่งสัตว์เลี้ยง Shiny ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบเรืองแสงเรืองแสงอย่างนี้เนาะ ซึ่งก็จะใช้สองร้อยห้าสิบล้าน diamond ในการปลดล็อกนั่นเองอ่าปลดล็อกไปเลย นี่เรียบร้อยมันกดล็อกปลดล็อกไปแล้วเราก็จะกดอะไรไม่ได้นะครับ Lucky Block นะครับได้ทำการออกเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ อยู่ด้วยกันสองอาทิตย์นะครับ เนาะแล้วก็ได้ ได้ทำการปรับความสมดุล Hardcore นะครับให้มันเหมือนกับเล่นง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะ ทำการปรับให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับดีไอไม่ใช่ดิ free gift อันนี้เอ้ย ไอ gift อันนี้นะครับ จะสามารถรับได้ห้านาทีก่อนอัปเดตนั่นเองเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับก็มันจะเขียนตอนอัปเดตนะครับแล้วก็บอกหนึ่ง gift at ห้านาทีประมาณนั้นครับก็ก่อนอัปเดตห้านาทีนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยง Shiny เนี่ยนะครับจะมี พลังเยอะกว่าตัวปกติเนี่ยนะครับ สองจุดห้า เท่านั่นเอง ซึ่งโอกาสมันจะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแล้วก็แน่นอนครับจะมีเป็นเป็น เกม pass ใหม่นะครับนี่ครับ Shiny Hunter นะครับจะเป็นเหมือนกับว่า เพิ่มโอกาสในการออก Shiny นั่นเองนะครับ ราคา ราคาก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเอง แล้วก็มี ดี แอล ซี นะครับ ตุ๊กตาสำหรับ อ่าก็เป็นตุ๊กตาที่มีโค้ดนั่นแหละครับ ราคา สามสิบเก้าดอลลาร์จากปกติสาม สี่สิบเก้าดอลลาร์นั่นเอง แล้วก็จะส่งให้ทันภายในวันคริสต์มาสเองนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ยักษ์ที่ได้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเพิ่มแถบค้นหานะครับ เอ้าทำไมมันบังอ่ะ หรือว่าจอมันเล็กไป โอ้ รู้สึกมันจะมีแถบค้นหาอยู่ข้างล่างนี่นะแต่ผมกดไม่ได้ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกัน อันนี้นะครับ จะมีการเพิ่มแถบค้นหา เพิ่มปุ่มค้นหาสำหรับแสดงสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้ อ่า เหมือนกับยังไม่ได้สะสมนะครับ ยังไม่เคยได้เลยนะ ก็มีการเพิ่มการคืนเงินบูธ บูธเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยปิดตัวลงและบูธยังไม่ทำงานนะครับ บูธนั้นจะได้รับเงินคืน ซึ่งหมายความว่า หากการบูธของคุณอยู่อยู่ในเซิร์ฟนะครับ แล้วแล้วถ้าเปิดใช้งานไปเนี่ยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์มัน restart หรือว่าปิดไปเนี่ย เราจะได้บูธคืนนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเสียไปฟรีๆนะครับ แล้วก็แก้ไขเรื่องการสัตว์เลี้ยงเมื่อทุกคนอ่า ส่งไปอย่างนี้นะครับ ส่งไปทีละตัวทีละตัว อ่า ประมาณนั้นผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยง ประมาณนั้นนะครับ มันจะมีสัตว์เลี้ยงที่หายไปนั่นเองได้ทำได้ทำการแก้ไขอีกรอบนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า รอบที่แล้วก็แก้ไปแล้วแต่ก็มีมีปัญหาอยู่ดีนะครับ แล้วก็สำหรับการผสม สำหรับสัตว์เลี้ยง Shiny นะครับ ถ้า ก็จะสามารถหาได้จากไข่ธรรมดาเนี่ยแหละครับ จะมีโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้ มันต้องต่ำกว่าตัวปกติอยู่แล้วแหละ ซึ่งถ้าสมมติว่า ซึ่งถ้าเราเอา สัตว์เลี้ยง Shiny เนี่ยนะครับ ทุกตัว มาผสมกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นสัตว์เลี้ยง Shiny สมมติว่าทำอ่าผสมเป็นร่างทองเนี่ย แล้วทุกตัวเป็น Shiny หมดเลย มันก็จะกลายเป็น Shiny ร่างทองนั่นเอง ส่วนถ้า ส่วนถ้าเอาชายสัตว์เลี้ยง Shiny มาผสมกับสัตว์เลี้ยงปกตินะครับ สัตว์เลี้ยงปกติเนี่ยจะลดโอกาสการที่สัตว์เลี้ยงที่จะออกมาผสมแล้วจะออกมาเป็น Shiny แล้วก็แพ็ค Exclusive ก็ยังอยู่นั่นเองครับแพ็ค Exclusive Anime เนาะจะหมดตอนไหนไม่รู้นะ น่าจะเอาออกไปประมาณอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็ได้ทำการลดราคานะครับนี่ครับ จากหนึ่งจากสิบ billion เหลือหนึ่ง billion นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนั่นเอง แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ